โอเค อืม อืม อืมโอเค
ขึ้นไปที่บริเวณชั้น2นะคะ ผู้เข้าร่วมงาน ค่ะและสำหรับผู้เข้าร่วมงานนะคะที่ไม่ได้รับรางวัลเรียนเชิญนะคะบริเวณชั้น2เราจะมีห้องประชุมรับรองอยู่นะคะชื่อห้องสมบูรณ์วัชโรไทยค่ะบริเวณชั้น2นะคะสามารถขึ้นลิฟต์หรือขึ้นบันได
เราจะมีพิธีมอบรางวัลนะครับผมในช่วง ที่เสร็จสิ้นจากพิธีมอบรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมีการพิเศษ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของเรียกว่าสูงวัยอย่างมีคุณค่านะครับผมแต่ทำให้เชื่อว่าแต่ละท่านที่มารับรางวัลในวันนี้นะครับ หลายท่านบอกว่านี่แข็งแรงมากบอกได้เลย
การสาธารณสุขเขตที่ 56
ตำบลพระตองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเขตสุขภาพที่ 8 ครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รางวัลประเภทต่อไป
ครับสวัสดีครับพี่น้องสมาชิกชมรมผู้สูงอายุ56ครับวันนี้ ผม ได้มากับท่านประธานนะครับได้มารับโล่ เชิดชูเกียรติ จากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ โล่อันนี้นะครับได้รับจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ครับก็อยากจะ ทราบความรู้สึกของท่านประธานนะครับว่าวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ ก็มีความยินดีมากค่ะที่ว่าชมรมของเราในกทมนะคะ ที่เป็นชมรมที่ได้รับเลือกเป็นชมรมผู้สูงอายุดีเด่น ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ทำให้มีวันนี้ขึ้นมา เพราะว่า ในชมรมเราสมาชิกได้ร่วมกัน ดูแลสุขภาพออกกำลังกาย และมาร่วมประชุมกันสม่ำเสมอทำให้สุขภาพดีนะคะ เราถึงได้รับรางวัลนี้ขึ้นมานะคะ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยค่ะ แล้วก็แสดงความยินดีกับ ทุกท่านด้วยนะคะ ที่เราได้ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ มีอะไรจะฝากถึงคนให้ดอกไม้ไหมครับคุณหมอทีครับ
โอ้ต้องขอบคุณคุณหมอธีรวีวีรวรรณนะคะ ที่ช่วยดูแลผู้สูงอายุเป็นอย่างดีนะคะ ทั้งเรื่องสุขภาพ ทั้งเรื่องการอาหารเรื่องออกกำลังกายเพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีกันทุกคนค่ะ รวมทั้งสุขภาพจิตด้วยนะคะ เพราะนั้นพวกเราถึงอยู่กันอย่างมีความสุขมากค่ะในชมรมนะคะ
ครับ ไม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยเหรอครับ
ในปีใหม่นี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเราจะได้พบกันอีกเมื่อ ทางสหพันธ์ได้ให้เราเปิดชมรมนะคะ ก็คง ต้องรอฟังข่าวอีกสักระยะหนึ่งนะคะ
ครับ
ขอบคุณสมาชิกทุกท่านค่ะ สุขภาพแข็งแรงมีความสุขค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ด้วยครับสภาวะโควิดครับอยู่ใกล้กันก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกันนานก็ไม่ได้
ค่ะ
อย่างนั้นเราเอาแค่นี้เนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยเจอกัน
ค่ะขอบคุณ
ถ้ามีโอกาสก็ค่อยเจอกันใหม่ถ้าไม่จากไปก่อนนะชีวิตนี้ยังอยู่สู้ต่อไป เอา
ค่ะเดี๋ยวขอเชิญคุณเฟิร์นนั่งอีกคนนะคะ
โอเคโอเค
นั่งด้วยกัน
อนุเฟิร์นด้วย
อันนี้ก็จะต้องสัมภาษณ์คุณเฟิร์นด้วยนะคะ
วันนี้ก็เราก็ได้มีโอกาสได้ ต้อนรับน้องใหม่เนาะ ให้ท่านประธานลองสัมภาษณ์ดูที่ว่าน้องใหม่คนนี้เป็นใครเอ่ย
สวัสดีค่ะคุณเฟิร์นสวัสดีค่ะ ยินดีมากเลยค่ะที่ชมร เราจะได้มีนักสังคมสงเคราะห์ทุกแห่งนะคะ เพราะฉะนั้นสมาชิกนะคะปีหน้านี้เราจะอยู่อย่างมีความสุขและค่ะมีผู้ช่วยดูแลนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนได้อยู่กับเรานานๆนะคะ เพราะว่าเรารอวันนี้มานานแล้วค่ะที่จะมีนักสังคม
ให้น้องบอกชื่อจริงนามสกุลจริงหน่อยจะได้จำได้
ชื่อนางสาวปาสมุทรนัทนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องเฟิร์นนะคะ เป็นคนจังหวัดระยองค่ะ
อ๋อเป็นคนระยองเนาะ โอเคโอเค
เป็นนักสังคมสงเคราะห์ที่แรกเลยค่ะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
โอเค ชื่อน้องเฟิร์นนะ ชื่อนี้คุ้นๆ <laughs> คนที่บ้านก็มี <laughs> โอเคครับก็ ถือว่าเสร็จภารกิจในวันนี้นะครับวันที่ 27 ธันวาคม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยโล่เชิดชูเกียรติ ครับสวัสดีปีใหม่ครับทุกท่านครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับบ๊ายบาย โอเค เยี่ยมเลย
ขณะนี้นะครับท่านประธานก็ได้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกว่าวันนี้เป็นความ รู้สึกยินดีด้วยนะครับสำหรับ